ใครในที่นี้บ้างคะ ที่มีความเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ ความเชื่อเหล่านั้นมาจากไหน ปัญหาที่แท้จริงนั่นคือการที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอและขาดความรักตัวเอง ปัญหาอะไรก็ตามมาจากสาเหตุนี้ ดังนั้นเราควรมาดูกันว่าความเชื่อนี้มาจากที่ใด น่าแปลกที่ว่าเรากลายสภาพจากทารกน้อยที่รู้ถึงความสมบูรณ์แบบของตัวเองและของชีวิต ไปเป็นบุคคลที่มีปัญหาสารพัน และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าและไม่น่ารักมากบ้างน้อยบ้างได้อย่างไร ส่วนคนที่รักตัวเองอยู่แล้วก็รักตัวเองได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ลองนึกถึงดอกกุหลาบสักดอกหนึ่ง ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นดอกตูมเล็กๆ ไปถึงตอนผลิบานเต็มที่ จนกระทั่งกลีบดอกสุดท้ายปลิดปลิวไป มันงดงามไปเสียทุกขั้นตอน สมบูรณ์แบบอยู่เสมอ และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนเราก็เช่นกัน เรามีความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ งดงามทุกขั้นตอน รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ โดยอาศัยความเข้าใจ การตระหนักรู้ และความรู้ที่เรามีอยู่ เมื่อใดเรามีความเข้าใจ ความตระหนักรู้ และความรู้มากขึ้น เมื่อนั้นเราทำสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างไปจากที่เคยทำ ถ้าความคิดหรือความเชื่อใดๆ ไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้คุณดีขึ้น จงทิ้งมันไป จำไว้ว่าไม่มีกฎบัญญัติใดๆ กำหนดว่าหากครั้งหนึ่งคุณเคยมีความเชื่ออะไรสักอย่าง คุณก็ต้องเชื่อเช่นนั้นต่อไปตลอดชีวิต ลองมาดูความเชื่อที่มีขีดจำกัดบางประการ และดูว่าความเชื่อเหล่านั้นมาจากที่ใด ความเชื่อที่มีขีดจำกัด ฉันไม่ดีพอ ที่มาของความเชื่อนั้น มีพ่อที่ย้ำกับเขาว่า เขาเป็นคนโง่ ชายคนนี้บอกว่า เขาอยากประสบความสำเร็จเพื่อให้พ่อภาคภูมิใจที่มีลูกอย่างเขา แต่เขาถูกตำหนิติเตียนตลอดเวลา ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับเขา เขาจึงล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่า พ่อสร้างธุรกิจหลายอย่างไว้ให้เขาดูแล และธุรกิจเหล่านั้นก็ล้มเหลวมาตลอด เขาใช้ความล้มเหลวเป็นเครื่องมือแก้แค้น เขาทำให้พ่อของเขาเสียเงิน มากมาย แน่นอนที่สุดว่าตัวเขาเองคือผู้แพ้ที่ยากจะหาผู้ใดเปรียบได้ อีกตัวอย่างหนึ่ง ความเชื่อที่มีขีดจำกัด ขาดความรักตัวเอง ที่มาของความเชื่อนั้น ความพยายามไขว่คว้าการยอมรับจากพ่อ สิ่งสุดท้ายที่ผู้หญิงคนนี้ต้องการเป็นก็คือ เป็นเหมือนพ่อ เธอกับพ่อไม่เคยมีความเห็นลงรอยกันแม้สักเรื่องเดียว และมักโต้เถียงกันเป็นประจำ เธอต้องการเพียงให้พ่อยอมรับ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์จากพ่อ เธอมีอาการเจ็บปวดตามร่างกาย ขณะที่พ่อของเธอเองก็เช่นเดียวกัน เธอไม่ได้ตระหนักว่าความโกรธในตัวเธอกำลังสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเธอ เช่นเดียวกับที่ความโกรธของพ่อสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวพ่อด้วยเช่นเดียวกัน พ่อแม่ของคุณพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองบ้าง ท่านพูดอะไรเกี่ยวกับรูปร่างของคุณ หรือเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ ท่านพูดอะไรเกี่ยวกับความสามารถเชิงสร้างสรรค์ของคุณ อะไรคือข้อความที่ตีกรอบและเป็นเชิงลบเกี่ยวกับคุณที่พ่อแม่ชอบพูดอยู่เสมอ ลองย้อนนึกดูและพิจารณาถึงข้อความเหล่านั้นด้วยใจเป็นกลางและบอกกับตัวเองว่า นี่ไงความเชื่อมาจากที่นี่เอง ด้วยเหตุดังกล่าว เราจึงมีข้อความเชิงลบมากมายที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ข้อความเหล่านั้นสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความปกติของคุณแค่ไหน ข้อความเหล่านั้นเกือบเหมือนกันเลยใช่ไหม การเดินไปตามขั้นตอนต่างๆในชีวิต ล้วนมีรากฐานมาจากข้อความที่ได้ยินได้ฟังมาในวัยเด็กทั้งสิ้น เราทุกคนต่างก็เป็นเด็กน้อยที่แสนดี และยอมรับอย่างไม่มีข้อโต้แย้งว่าสิ่งที่พวกเขาบอกเราคือความจริง เป็นการง่ายมากในการโทษพ่อแม่ และไม่ยากเลยที่ตกเป็นเหยื่อต่อไปอีกตลอดชีวิต แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสนุกนัก และย่อมไม่ทำให้เราหลุดพ้นจากมุมอับที่ติดอยู่แน่นอน การกล่าวโทษพ่อแม่หรือครอบครัวของคุณ การกล่าวโทษเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ปัญหายังคาราคาซังต่อไป การกล่าวโทษคนอื่นก็คือการยกอำนาจของเราไปให้เขา ความเข้าใจถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวทำให้เราไม่หลงประเด็นและควบคุมอนาคตของเราได้ อดีตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ส่วนอนาคตคือสิ่งที่ถูกสร้างสรรค์จากความคิดในปัจจุบันของเราเอง การเข้าใจว่าพ่อแม่ได้ทำดีที่สุดแล้ว ด้วยความเข้าใจ ความตระหนักรู้ และความรู้ที่ท่านมี เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากมายต่ออิสรภาพของเรา เมื่อใดก็ตามที่เรากล่าวโทษคนอื่น แปลว่าเรากำลังไม่รับผิดชอบตัวเอง คุณรู้เรื่องในวัยเด็กของพ่อแม่คุณมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนสิบปี ถ้ายังพอมีทางที่คุณสอบถามได้ ขอให้ลองถามดู เพราะถ้าคุณทราบเรื่องราวในวัยเด็กของพ่อแม่คุณ คุณก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าทำไมท่านจึงทำสิ่งต่างๆ อย่างที่เห็น เมื่อคุณเข้าใจท่าน ก็เกิดความเห็นอกเห็นใจท่านตามมาด้วย ถ้าคุณไม่รู้ มิหนำซ้ำยังไม่มีโอกาสได้สอบถามอีก ก็ขอให้ลองจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับพ่อแม่ของคุณว่า มีชีวิตวัยเด็กในรูปแบบใดบ้าง ที่น่าหล่อหลอมให้คนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเดียวกับพ่อแม่ของคุณ คุณจำเป็นต้องทราบเรื่องราวเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ คุณไม่อาจปลดปล่อยตัวเองได้ จนกว่าคุณจะปลดปล่อยผู้อื่นเสีย คุณไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ จนกว่าคุณจะให้อภัยคนอื่นก่อน ถ้าคุณเรียกร้องความสมบูรณ์แบบ จากคนรอบข้าง คุณก็ย่อมเรียกร้องความสมบูรณ์แบบจากตัวคุณเองด้วยเช่นกัน และคุณย่อมหนีไม่พ้นความทุกข์ใจไปตลอดชีวิต มีทฤษฎีที่กล่าวว่า ตัวเราคือผู้เลือกพ่อแม่ให้กับตัวเอง บทเรียนต่างๆที่เราได้รับดูเข้าได้กับข้อบกพร่องที่พ่อแม่ของเรามี เราทุกคนต่างก็เกิดมาและเดินทางอันเป็นนิรันดร์ เราถือกำเนิดขึ้นมาในโลกนี้ เพื่อเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างที่จำเป็นต่อวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา เราเลือกเพศ สีผิว และประเทศเกิดของเราเอง แล้วเราก็มองหาพ่อแม่ที่เหมาะสม ผู้เป็นกระจกสะท้อนรูปแบบของเรา พ่อแม่ที่คุณเลือกมาอยู่ด้วยในขณะนี้ก็คือ คนที่เหมาะที่สุด ทั้งยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณเลือกที่เรียนรู้ เมื่อเราโตขึ้น เรามีแนวโน้มที่กล่าวโทษพ่อแม่ว่า เพราะพ่อกับแม่นั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเราเองต่างหากที่เลือกพ่อแม่ของเรา มาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าคุณเคยกล่าวโทษพ่อแม่ ขอให้ทำหนึ่งสิ่งนี้เพื่อให้คุณเป็นอิสระ ก็คือการให้อภัย วิธีการที่คุณจะให้อภัยคนเหล่านั้นก็คือ ขอให้คุณนั่งนิ่งๆ และหลับตาลง พร้อมกับพูดว่า คนที่ฉันต้องให้อภัยคือ ให้ใส่ชื่อไปว่าเป็นใคร และฉันให้อภัยเขาสำหรับเรื่อง เรื่องอะไรขอให้คุณเติมลงไป และขอให้ทำเช่นนี้ซ้ำหลายๆครั้ง คุณอาจมีเรื่องมากมาย หลายเรื่องที่ต้องให้อภัยคนบางคน หรืออาจมีเพียง หนึ่งถึงสอง เรื่องที่ต้องให้อภัยคนอีกหลายคน ขอให้พูดว่า คนที่ฉันต้องให้อภัยคือ และฉันให้อภัยเขาสำหรับเรื่อง ขอบคุณ ฉันปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระณบัดนี้ และตอนนี้เมื่อคุณได้ปลดปล่อยสิ่งต่างๆออกไปมากเท่าที่คุณต้องการแล้ว ขอให้หันมาใส่ใจกับตัวเอง แล้วพูดกับตัวเองดังๆว่า ฉันให้อภัยคุณ และฉันให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกัน ขอให้ทำแบบนี้สักห้านาทีหรือมากกว่านั้น เพราะวิธีการนี้เป็นวิธีที่มีพลังหากได้ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อกำจัดขยะที่ยังหลงเหลืออยู่ในจิตใจเรา ประสบการณ์บางเรื่องอาจทิ้งได้โดยง่ายดาย แต่บางเรื่องเราก็ต้องค่อยๆกำจัดมันออกไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่เรื่องนั้นยอมจากไปและไม่หวนกลับมาหาเราอีก ถ้าคุณเคยกล่าวโทษพ่อแม่ ขอให้ทำหนึ่งสิ่งนี้ เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองให้เป็นอิสระ นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ